แล้วเว้ย ผู้ใหญ่ริน
ยัง ฝากแชร์ด้วย ฝากแชร์ให้ด้วยดิ เผื่อทางบ้านดูมั่ง
บัวคอนกรีตโอ้โหลูกนี้ยกได้แต่ว่าใส่ไม่เข้า
เกม
ถ่ายแต้มให้กับทางด้านของผู้ช่วยกล้วย
ในรอบ 8 ทีม เข้า 4ทีมคู่ที่3
เอ๊ะผู้ช่วยเอก
ขออภัยครับ เริ่มแล้วนะฮะในฝั่งผู้บรรยายเป็นทีมบึงบัวคอนกรีต ตำแหน่งหน้าขวาทำนี่แหละครับเจ้าห่าน ปรีชา คฤหัสถ์
เปิดลูกแรกไม่ได้
ส่วนตำแหน่ง ซ้ายชงก็เป็นเจ้านาวินนะครับ
ตามมาเสมอกัน
ตำแหน่งแบ็กก็เนี่ยฮะเจ้าต๋อง เสือโหย พบกับ ทีมผู้ช่วยเอกในฝั่งตรงข้ามผู้บรรยายนะฮะตำแหน่งหน้าขวาทำก็เป็นเจ้าฟิวตำแหน่งซ้ายชงก็เป็นเจ้าเต้และตำแหน่งแบ็กก็เป็นเจ้าลักนะครับ เจ้านาวินครับ
เปิดด้วยหัวแล้ว
ชงให้เจ้าห่านนี่แหละครับ
ชกเข้ากลางคอร์ด
โอ้โห
จะเหลือเลือ
เอานะฮะเตะกันแต่ละครั้งครับ ตำแหน่งเตะสูงๆกันทั้งนั้นนะฮะเสียงดังฟังชัดครับ
ชงหวานเจี๊ยบขนาดนี้ยกหวานเจี๊ยบขนาดนี้ไม่มีพลาด
แต้มขึ้นนำที่2-1 ต๋อง เสือโหยไปที่ช่องขวาไม่ต้องได้เปิดแล้วครับเจ้ารัก
ยังอัดไปที่แบ็คของผู้ช่วยเอก
เจ้ากุ๊กถามว่าไม่ไปเล่นไง
ตะกร้อสำรองไปใส่
พี่ชัยเขามาแล้วพี่ชัยเขามาแล้ว แต่ว่าเขาไม่อยากอยู่นานพี่ชัยเขาไม่อยากอยู่นาน <laughs> ลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามครับเจ้ารัก คุณอะไรฮะ
คู่นี้ใครชนะนี่เป็นทีมที่ 3 เข้าไปใน
ก็มีอยู่นะหัวใจแข่งที่ไหนครับพี่ แข่งที่
4ทีมสุดท้าย
งานประจำปีวัดบึงบัวอำเภอวชิรบารมีจังหวัดพิจิตรครับ
ทีมเราก็ยังจับนะครับเราไม่จับยัดเราให้ท่านจับด้วยมือตัวเอง
โอ้จังหวะนี้ต๋อง
จัดลูกนี้กดไม่ลงกัดวางท้ายคอร์ด
เสือโหยเสิร์ฟออกหลังไปเยอะเลยครับ
แบ็คของทางด้านบึงบัวคอนกรีต
เป็นแต้มของทีมผู้ช่วยเอก เจ้ากุ๊กคอมเมนต์มาว่า
เดี๋ยวดูคู่ที่
โอ้คอมเมนต์อย่างนี้ไม่อ่านไม่เอาไม่ให้เกียรติพี่ชัยเขาเลย
4 เรียกว่า รถถังกับนาบินนะครับ
พี่ชัยเขาไม่อยากเข้ารอบกุ๊กต้องบอกงั้นกุ๊กต้องบอกพี่ชัยเขาไม่อยากเข้ารอบ
เป็นมวย ลงสีตั้งประเสริฐตะการพืชผล
<laughs>
ถือว่าเสิร์ฟดีนะครับแบ็คของบึงบัวคอนกรีตเปิดแบ็คหัวคิวลูกไม่ขึ้น
พี่ชัยเขาเข้ารอบลึกมาบ่อยไงเขาเลยให้น้องๆเข้าบ้าง <laughs> แต้มตอนนี้อยู่ที่4-3ครับ ต๋อง เสือโหยไปที่ช่องขวาเปิดไม่ขึ้นแล้วครับเจ้าฟิว
อัดไปแล้วอัดซ้าย หน้าขวา ของผู้ช่วยเอก
คุณกุสุมาบอกว่าส่งคลิปของทีม
นักเตะของบึงบัวคอนกรีตที่จากสโมสร
อรชรหน่อยค่ะ
การท่าเรือ
การท่าเรือ
ไม่ต้องส่งนะครับคุณกุสุมาเดี๋ยวผมแจ้งตามนี้ว่า
เมื่อสักครู่ไปส่งสื่อสารว่าวอีสานนำกันนะครับ
เข้าไป ใน YouTube นะครับเข้าไปใน
ว่าลูกข้าวเหนียว
YouTube แล้วพิมพ์คำว่าตะกร้อภูธรเคสองแควไว้นะฮะ
ลูกแรกไม่ดีต้องแก้ไข
เพราะว่าเดี๋ยวผมกลับไปที่พิษณุโลกผมจะไปตัดคลิปแต่ละคู่เป็นคู่ๆ
ฟรีบอลแต่ฟรีไม่ได้ อีกแต้มของทางด้านผู้ช่วยเอกผู้ช่วยกล้วย
นะครับแล้วก็เอาลงในช่อง YouTube แล้วเวลาผมตัดคลิปเสร็จมันจะได้แจ้งเตือนนะฮะแล้วก็เข้าไปดูได้ครับถ้าผมตัดคลิปเสร็จแล้วก็
สูสียังสูสี
พิมพ์ชื่อทีมเข้าไปนะฮะเดี๋ยวก็จะเจอคลิปนั้นๆในช่อง YouTube เลยครับนะครับ
ยกเข้าแล้วลูกนี้
เอาละครับจังหวะนี้
แม่ตีฉีกดีทีเดียวไม่หนักแล้วครับแต่ว่าทาง 100% ตัวทำของ
เจ้าฟิว เตะล็อกแต้มให้ทีมผู้ช่วยเอกได้
ผู้ช่วยเอกผู้ช่วยกล้วย
ศักดามะพร้าวใต้กะทิปากบางสวัสดีครับ
น้ำหนักไม่เน้นแต่ทางเกินร้อย
เปลี่ยนมาทางผู้ช่วยเอกครับเจ้าลักมาที่หน้าขวาเจ้าห่านยังเปิดได้อยู่ครับนาวินไล่ชงจากท้ายคอร์ดไปเอาละฮะ
แรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องแก้ไขแต่ว่ายังตีประคองแก้ไขได้
เตะล็อกแต้มให้ทีมบึงบัวคอนกรีต
หน้า
โอ้โหบอกได้คำเดียวว่าวันนี้
ขวาของบึงบัวคอนกรีตตัวทำ
บึงบัวคอนกรีตมาดีเหลือเกินครับแต่ยังมีอีกหนึ่งทีมฮะที่มาแน่นมากนะครับ เจ้าซีแมนเจ้าซันนี่แล้วก็แก๊ปสายฟ้าครับคู่ต่อจากคู่นี้ฮะคู่สุดท้ายในรอบ8เข้า 4 เอาละครับงัดขึ้นมาครับเจ้าเต้
แต่ยอดยังลองได้ ยกเข้ากลางมาแต่ว่าลูกนี้หลุดไป
ตีหัวเบาๆแบบนี้ก็โดนเกี่ยวโดน
เป็นลูกของ
เตะแบบนี้เอาละครับแต่ว่ายังติดบล็อก
บึงบัวคอนกรีต ตีดีแต่ว่าบล็อกดีกว่ามาเลย
โอ้ฮะ ยังบล็อกได้อยู่ครับเจ้าฟิว
มาเลยมาเลย
เอ้ย เรียกว่าผู้ช่วยเอกผู้ช่วยกล้วยทีมที่บล็อกได้บอกกลับไปบ้านบอกเฮ้ยอย่างน้อยกูก็บล็อก
คนสู้ชีวิตบอกว่า
นักเตะของการท่าเรือได้นะเว้ย
มีทุกๆวันเลยแต่ก็เสียดายไม่มี
เอาแล้วมีกำลังใจแล้ว
ลิเกเหรอฮะ
นะครับคุยไปอีก3 ปี
งานนี้รู้สึกมีครับมี
มีโอกาสคุยครับทำได้ทำ
งานนี้มีลิเกโย่งชัยโยแล้วก็
ถ้าเป็นไปได้ถ้าชนะได้นี่โอ้ยคุยไปทั่ว
มีดนตรีย้อนยุคด้วยนะฮะ
ไม่แน่
วันลูกนี้ ยกอย่างนี้จะเหลืออะไร ยกสูงสูงกลางคอร์ดมีเวลาให้ตัวทำคิดได้เยอะ
เอาทักทายโค้ชต้อม
มาดูเจ้าต๋อง เสือโหยครับ ช่องซ้ายแล้วครับ
เปิดไม่ได้
เจ้าเต้เปิดไม่ได้แล้วฮะจังหวะนี้
ยัดไปที่ช่องว่างระหว่างแบ็กกับด้านซ้ายของผู้ช่วยเอกผู้ช่วยกล้วย
รอบชิงจะเตะกี่ทุ่ม ครับ รอบชิงจะเตะกี่ทุ่มแล้วฮะเดี๋ยวนะครับตอนนี้คู่ 3 ตอนนี้คู่3ใช่ไหมครับ
แต่ว่าเจตนายัดอัดไปตรงนั้นแหละ ใครจะเล่นก็ช่าง
คู่ 3เดี๋ยว ตัดคู่4อีกคู่หนึ่งแล้วจะเข้ารอบ4ทีมลองนับดูนะครับลองนับดูนะฮะ คู่หนึ่งประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงระยะครึ่งชั่วโมงนะครับ
เปิดลูกแรกไม่ค่อยดีแต่ว่ายังยกแก้ไขได้
ถ้าจะดูคู่ชิงก็ลองนับไปฮะ
และตัวทำก็ไม่ทำให้ผิดหวังแล้วครับยกได้อย่างนี้
เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้3ระหว่างบึงบัวคอนกรีตฝั่งภูมิยายกับทีมผู้ช่วยเอกฝั่งตรงข้ามครับลูกนี้เจ้าต๋อง เสือโหยเสิร์ฟออกหลังไปนิดนึง เป็นแต้มของผู้ช่วยเอก ขยับเขยื้อนเคลื่อนมาแล้วฮะ7-9เอาละครับช่องว่างระหว่างใจ เหลืออยู่แค่2แต้มนิดๆ <laughs> เจ้ารักเสิร์ฟมาต๋อง
เปิดลูกแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เสือโหยเปิดเจ้านาวินไล่ชงให้เจ้าห่าน
ยกเข้าไปที่หน้าแล้วแบบพยายามลอง
โอ้เตะลูกนี้ค่อมบล็อกเลยครับ
พยายามแค่แกะแล้วแต่ว่าแกะไม่ไหว
ไวจริงๆนะฮะ ไวจริงๆครับสำหรับเจ้าห่าน
ทั้งแค่ทั้งแกะแล้ว
ปรีชาคฤหัสถ์ ก็วันนี้
แต่ว่าแต้มยังไม่ห่าง
ทีมบึงบัวคอนกรีตนำทีมมาโดย เจ้าแมนนะฮะ
ยัดแล้ว
เจ้าแมนอัศดินวงโยธา
หวานท้ายคอร์ด
ยัง
เส้นหลัง
อยู่ในตำแหน่งผู้เล่นสำรองอยู่นะครับอยู่ด้านท้ายสนาม
พัด
แต้มอยู่ที่8-10ครับ โอ้ลูกนี้เจ้ารักเสิร์ฟไม่ข้าม
ก็ซื้อลูกเสิร์ฟเช่นเดียวกัน ผู้ช่วยเอกผู้ช่วยกล้วย
เสิร์ฟแบบนี้ก็แจกแต้มให้บึงบัวคอนกรีต
แต่ว่าซื้อไม่ผ่านซื้อไม่ได้
นี่นะฮะอยู่ที่คนนี้ครับ ต๋อง เสือโหยครับ จะเสิร์ฟเอสเดินแต้มเลยไหมช่องขวายังเปิดได้อยู่ครับ
ด้วยเข่ายก
เจ้าฟิว
ไม่ดีเท่าไหร่
ลูกนี้เตะไม่ข้ามฮะ
ยกลูกนี้ขวางต่ำไปหน่อย
โอ้จังหวะนี้
เล่นยากติดบอลจังหวะต้องเล่นบอลเร็ว
เป็นแต้มของบึงบัวคอนกรีต แต้มตามอยู่8-12ครับ โอ้โหแล้วเปิดนิ่งๆชงนิ่งๆ
ได้ ยกเข้ากลาง
เรียบร้อยครับ ตามสเต็ป
และลูกนี้ก็ไปเน้นน้ำหนักนะครับแต่ว่าเป้าหมายเน้นตีฉลับบล็อก ตีถัดบล็อก
โอ้โหวันนี้ทีมบึงบัวคอนกรีตเล่นแบบ เหนือชั้นเลยนะฮะโอ้ต้องยอมรับครับในฝีไม้ลายมือ
ดูได้ดูดีมีความสุขแล้วครับเซปักตะกร้อ
สายลูกนี้หลงด้วยนะครับ
ตัดอัด เต็มร้อย
โอ้ไม่ต้องได้เปิดกันแล้วฮะทีมผู้ช่วยเอกจากกำแพงเพชร
เวลามันจะไปมันก็ไปเฉยๆเลยเฮ้ย ไปแล้วขึ้นแท่นแล้วบึงบัวคอนกรีต
หนึ่งพอย
โลย
สวัสดีน้องเฟรมด้วยนะครับ
ไม่
เอาละครับ เกมในเซตที่2กำลังจะเริ่มนะฮะ ตอนนี้
พี่แค่เป็นเพื่อนกับรองทวนด้วยป่ะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวผมไปลองนึกโทรตามเลย โอ้โหยังไม่มาเลย
สงสัยหมูออกลูก
เดี๋ยวเจอกันใหม่
ลูกแรกดียกอย่างนี้
โอ้ยลูกนี้ครับ เจ้าห่าน
เอากินทั้งวันแล้วถ้ายกได้อย่างนี้หวานเจี๊ยบอย่างนี้
เตะเต็มข้อเลยนะฮะ
หวานเท่าไหร่ไม่กลัวเบาหวานกินหมดสดได้
เมื่อสักครู่เห็นทีมงานน้องๆวุ่นวายฟิล์ม
ได้ยินชัดนะครับคุณหิ่งห้อย พี่ยูนสวัสดีครับสวัสดีครับที่รับชม
พิษณุโลกขอให้เดินทางกลับครับน้องๆนะครับ
รับขนมจีบซาลาเปาไหมครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
<laughs> สวัสดีพี่หยองครับ
ปลอดภัย
เสียงช็อตทุกทีเหรอมัน
ลูกแรกไม่ค่อยดีนะครับต้องเล่นเอาเล่นทางบ้านไม่รู้แต่ทางตะกร้อใช้ได้
กำลัง จับทางได้ว่ามันอยู่ที่
ได้
เดี๋ยวนะสาย
ไม่
ไม่รู้ว่าสายมันยาวหรือเปล่าพอหดสั้นๆแล้วมันหายเดี๋ยวนะ
เน้นน้ำหนัก
โอเคครับ ลองดูเนาะ พอสั้นก็อ้าวตึงไปอีก
ติดบล็อกแต่ว่าเอ้า ก็ย้อนลง เป็นแต้มของทางด้านบึงบัวคอนกรีต
แต้มตอนนี้อยู่ที่3-1บึงบัวคอนกรีตขึ้นนำนะครับจะต๋อง เสือโหย
แม่ลูกนี้ซื้อเสิร์ฟซื้อลูกเสิร์ฟเลย
โอ้ยลูกนี้ กะวัดเต็มๆเลยนะครับแต่ว่าจังหวะนี้ไม่ข้าม
แบ็คของทางด้านบึงบัวคอนกรีตแต่ว่าซื้อไม่ผ่าน
เป็นแต้มของทีมผู้ช่วยเอก
ดีต้อนรับ
ตอนนี้ทีมผู้ช่วยเอกมีการเปลี่ยนตำแหน่งหน้าขวาทำ
มา เปิดลูกแรกไม่ดีแต่ตีแก้ไขได้
เอาเจ้าไนท์นะครับ
ยกไม่สวยยกไม่สูงแต่ตัวทำหน้าขวาของบึงบัวคอนกรีตยังแก้ไขและ
เอาเจ้าไนท์ลงมาแทนเจ้าฟิว สวัสดีน้องพลอยสวัสดีจ้า
เอาได้เอาอยู่
ยะเฉยๆสวัสดีครับ แต้มตอนนี้ขึ้นนำที่4-2เอาแล้วครับเปิดไม่ดีนะฮะจังหวะนี้เจ้ารัก
ลูกนี้เหมือนไม่มีน้ำหนักแต่ว่าการวางจุด ในจุดที่เกรงใจระหว่างแบ็กกับหน้า ขวาทำให้ เกิดกึกกึกกักกักงึกงึกกักกัก
สวัสดีพี่เลิศ
แล้วก็เสียแต้ม
ในเลิศแซบอุดร แต้มตามอยู่2-5ครับทีมผู้ช่วยเอกโอ้โหจังหวะนี้เจ้ารักเสิร์ฟออก
มีแต่ปั่นออกทางด้านซ้ายวัด
ไปไกลเลยฮะ เป็นแต้มให้บึงบัวคอนกรีต ขยับเขยื้อนเคลื่อนหนีไปแล้วครับ6-2ก็รูปเกมคู่นี้ค่อนข้างจะห่างกันนิดนึงนะครับแต่คู่ต่อจากคู่นี้ครับบอกได้คำเดียว ไม่ดูก็คู่ชิงน้อยๆเลยนะฮะถ้าต่อจากคู่นี้ครับ
เสิร์ฟลูกนี้ก็ออกหลังไป
ชวลิตชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร
บึงบัวคอนกรีตเป็นแต้มของ ผู้ช่วยเอกผู้ช่วยกล้วย โอ้ย
โอ้จังหวะนี้ก็ยังเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับเจ้าลัก
ลูกนี้ หมดจัด
ทีมผู้ช่วยเอก
ใต้ตาข่ายใต้เน็ตเลยทีเดียว
จาก กำแพงเพชร แต้มอยู่ที่7-3สายสุดลูกนี้โอ
โอ้โห้ สุดยอดลูกนี้
เปิดไม่ได้ครับ
ให้เครดิตคนเสิร์ฟแล้วครับ
แรงก็แรงนะฮะแล้วยังทัดเน็ตแบบนี้โอ้โหเปิดยากครับ
อัดเนียดเน้นพลิกปิ้นมาอย่างนี้รับยากมากเพราะทำให้ผู้เล่นเสียจังหวะ
เจ้าต๋อง เสือโหยครับ แต้มตามอยู่3-8เอาละฮะแล้วจังหวะนี้เสิร์ฟแบบนี้ไม่ข้ามก็แจกแต้มครับ
อ่อนเนื้ออ่อนนมไม่ได้แล้ว
โอ้โห บึงบัวคอนกรีตเล่นแบบสบายๆแล้วฮะ
อ่อนเนื้ออ่อนนมนี่พ่ายไป
ขึ้นนำห่างแล้วครับ9-3
เป็นไปได้
เจ้าต๋องเสิร์ฟมาเบาๆเนี่ยนะครับโอ้โห
โอ้โห แตะหยอดหลอกเท้าตายทั้งทีม หลอกกันเห็นเห็น
แต้มตามอยู่3-10อ้าวลูกนี้ก็ยังไม่ข้ามครับเจ้ารักทำยังไงเอ่ยโอ้โหเสิร์ฟไม่ข้ามอย่างนี้ลำบากนะฮะ
ยังสูสีคู่ขี้กันอยู่11-3
โอ้โห 11-3อีกแล้วครับท่านโอ้โห
ปัด ยอดยืนมองตาปริบปริบเหมือนกันนะ
มาโนด บอกว่าแรงจริงครับพี่
ลงจุดเกรงใจเล่นยาก
เล่นเอา
จังหวะที่เสิร์ฟแล้วลงจุดเกรงใจเป็นเรื่องที่แก้ไขยาก
เปิด ไม่ได้เลยใช่ไหมเจ้าโนด ปึงปึงนี่เด้งเลยเนาะโอ้โห ไม่ต้องทำอะไรตั้งหัวเฉยๆนี่เด้งไปเลยอะ คุณสิทธิศักดิ์สันประสิทธิ์นะครับ พี่เล็กทุ่งเสลี่ยมสวัสดีครับ โอ้แต้มไปแล้วครับห่างหลายช่วงตัวแล้วฮะขาดแล้วครับ13-3เอาละครับจังหวะนี้ยังเปิดได้อยู่
ลูกแรกดี ยกได้ ใส่ได้
ไม่ต้องเอามาเป็นขวดเอามาแก้วพอ
ยังมายังอยู่ยังไม่ไป
แล้วจะไปเปิด
ผู้ช่วยเอก
ตรงไหนเรา
เฮ้ยอย่าไปต่อรองอะไรมากผู้ช่วยเอก
ไม่มีอะไร ไปลิ้นใส่แก้วมาแก้วลิ้นใส่แก้วมาแก้วพอ
ข้ามฝั่งมาทางนี้ เปิดมายกไม่ค่อยดีต้องแก้ไขฟรีบอล
<laughs> เจาโนด
มาให้ทาง้ด้านของผู้ช่วยเอกได้เล่นแล้วเปิดกลางคอแต่ว่าไม่เข้าเป้าเป็นเกมลุกของทางด้าน
โอ้ย โอ้ชงนิ่งครับลูกนี้เจ้าห่านเตะเต็มข้อรอดเต็มแข้งไม่เหลือครับ
บึงบัว หวานมาอย่างนี้ผมไม่หวานกับคุณแล้ว
แก้วเดียว
ตาย
พอแล้วขอบคุณครับ
ขึ้นแท่นไปแล้ว
เจ้าโนดคอมเมนต์มาว่าหัวยังโนอยู่เลย <laughs> ด้วยความแรงใช่ไหมนักตาเขียงหมูสวัสดีครับ
เอาอีกแล้วมันหลอกอีกแล้ว ขนาดในวัดเรวามันยังหลอกกันได้ทั้งวันทั้งคืนเนี่ยไอ้บึงบัวคอนกรีตเนี่ย มันไม่เกรงใจพระเจ้าพระสงฆ์เลย <laughs> เอาปรบมือนักกีฬาทั้งสองทีมครับแพ้ชนะเป็นเรื่องของจังหวะโอกาสเราไม่ว่ากันแหละครับ
ก็ผลการแข่งขัน ก็เป็นทีมบึงบัวคอนกรีตนะครับ
ความพร้อม
เอาชนะทีมผู้ช่วยเอกไปด้วยสกอร์ 2-0 เซต
ทั้งความสามารถส่วนบุคคลและ